สวัสดีครับ พบกับพวกเราอย่างเงี้ยนะครับ กับทีมงานตึงเปรี๊ยะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ่อลุงสวิงอีกแล้วนะครับ ก็ บ่อนี้ก็มีหลายปลาเลยครับ ปลาบึกปลาเกตปลาอะไรครับตะกี้เราก็ได้กันไปสองตัวเลยนะครับ วันนี้มากับคุณพ่อแล้วก็คุณลุงนะครับ เราก็ตกกัน สามคัน สามคันครับวันนี้ ก็เป็นหน้าดินหมดเลยครับ แต่บ่อนี้จะเล่นชิงหลิวเล่นสปิ๋วข้างหน้าก็ได้นะครับผม ก็ ยังไงเดี๋ยวดูต่อกันยาวๆครับ
ครับสวัสดีครับแฟนเพจบ่อตกปลาลุงสวิงนะครับ ครับวันนี้นะครับ อากาศ สดชื่นแจ่มใสนะครับ ลูกค้าเต็ม ลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูนะครับปลาใหญ่เข้านะครับ วันนี้ ปลาใหญ่เข้าแต่เช้า น่าจะเป็นปลาวาฬนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู ดูไซส์ด้วยน่าจะ น่าจะใหญ่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้พี่แกกำลังไอ้นี่อยู่ พี่แกกำลังเย่ออยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้จะไซส์ขนาดไหนนะครับ ครับสวัสดีพี่ๆทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับวันนี้นะครับปลาใหญ่เข้าแต่เช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ น่าจะเป็นปลาวาฬนะครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้พี่แกเก็บสายไม่ได้เลยนะครับ ออกอย่างเดียวเลย น่าจะเป็นปลาใหญ่ น่าจะชัดเจนนะครับน่าจะเป็นปลาวาฬชัดเจน สวัสดี พี่ๆทั้งสิบห้าท่านนะครับที่เข้าชมนะครับ ครับ บ่อตกปลาลุงสวิงของเรานะครับวันนี้นะครับลูกค้าแน่นขนาดนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเยอะมากเดี๋ยว เรามาดูนะครับมันมีปลาใหญ่เข้าเดี๋ยว ปลาใหญ่เข้าหนึ่งตัว น่าจะเป็นปลาวาฬนะครับตอนนี้ ตอนนี้พี่กำลังเก็บสายอยู่เดี๋ยว
ตามเลยครับพี่ขอโทษทีครับพี่ตามเลยครับ ตามเลยครับ พี่เคลียร์สาย
น่าจะใหญ่อยู่ครับ
พี่อย่าเยอะนะพี่อย่าเยอะนะ
น่าจะใหญ่อยู่นะครับ
สิบสองครับ พี่เคลียร์เคลียร์สายแล้วครับ ไอ้
เดี๋ยวที่ผ่านผ่านสายขอโทษแทนลูกค้าด้วยนะครับ
อันนี้ได้ละอันนี้ได้ละอันนี้อันนี้อันนี้ไปครับโทษทีพี่โทษทีอันนี้ได้แล้วครับอันนี้ได้
เดี๋ยวยังไง ขอโทษ ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับพอดีปลาใหญ่เข้านะครับเดี๋ยวขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะครับ
มามามาจะอีกอีกมาเดี๋ยวเดี๋ยว ล่างล่างล่าง
ตอนนี้ยังเก็บสายไม่ได้เลยครับ น่าจะใหญ่อยู่
อีกใกล้ๆอีกใกล้ๆ ขาดเลยค่ะ มองไม่เห็นว่า ปล่อยไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะคันนี้คันนี้คันนี้มาเอาคันง่ายๆไปก่อน ไปนู่นแล้วรับผมหน่อยรับผมหน่อย เอาไปได้ไปครับไปครับไปครับไปแล้วไปหากระชังเลยแล้ว
เดี๋ยวเข้ากระชัง
พี่ออสดึงมาก่อนเลย
ต้องอัดเข้ามามั่ง
สายเจอสายนะ
ไปตอนนี้ไปนู่นแล้ว
ไม่เอาอันนี้เอานี่ก่อนอันนี้ก่อนพี่เอาบัวเอาบัวบัวลายมา บัวลายมาก่อนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างเออเออ เอาไปพี่พี่ครับมานี่เลย พี่ไป คันหนึ่งใช่ไหม เออนี่หมุนนี่หมุนล่างหมุนล่าง
ขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยว
ใช่แล้วกลับกลับ กลับพี่ ไปเลยครับ ไปอีก ไปเลยครับขอบคุณครับ โทษทีพี่โทษทีครับ
อัดหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวเข้ากระชังเดี๋ยวเข้าต่อ
โทษทีครับพี่พี่ทุ่นพี่ เห็นไหมพี่ โทษทีพี่ไปแล้ว โทษทีครับโทษที
ตอนนี้ยังไม่เข้าเลยครับวิ่งออกอย่างเดียว ครับ ขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
โทษทีนะครับ
พอดี ปลาใหญ่เข้านะครับ
เพราะว่าถ้าพี่ไม่เก็บมันติด มามานี่ครับมานี่เลยครับ ดูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ เฮ้ย หลุดแล้วครับไปเลย
ครับเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้ยังไม่เข้าเลยนะครับ น่าจะใหญ่อยู่ ตอนนี้วิ่งทั่วบ่อเลยนี่ดื้อตัวนี้ดื้อนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวดูไซส์ ตัวนี้ดื้อมาก น่าจะใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยว
ขวาขวาครับ
กลับคืนละ
ขวานะครับขวาครับ
ตอนนี้วิ่งทั่วบ่อ ไม่เข้านะครับดื้อครับดื้อ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
โอ้ยปลาสวาย
ครับเข้ามา เข้ามานิดนึงแล้วนะครับเดี๋ยว น่าจะ อีกสักระยะหนึ่งอ่ะพอยัง
ทีครับโทษที
พอยังไม่หมดแรงนะครับเดี๋ยวดู ยังไม่หมดแรง
อ๋ออีกแล้วโทษทีครับ
ตอนนี้กำลังอัดอยู่นะครับ ตอนนี้พอดี พอดีสายแก เล็กนิดหนึ่ง สิบสองปอนด์ เดี๋ยวรอนะครับรอให้เม็ดแป๊บหนึ่งให้เม็ดเดียว แน่นอนเลย ครับน่าจะเป็นปลาวาฬนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไซส์เรามาดูไซส์นะครับว่าใหญ่ขนาดไหน ใจเย็นครับพี่เข้าแล้วล่ะเดี๋ยว ให้เม็ดเดี๋ยวจบแล้ว เดี๋ยวถ้าให้เม็ดจบแล้ว ปลาวาฬน่าจะชัดเจนนะครับปลาวาฬ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ เรามาดูไซส์นะครับเดี๋ยวพี่ใจเย็นด้วย ผมอยากจะดูไซส์ ตัวนี้ดื้อมาก ตัวนี้ดื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดูไซส์ว่า จะใหญ่ขนาดไหน พอดีแอดมิน ผ่านมาพอดีได้ไลฟ์สดให้ แฟนเพจได้ชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณ สามสิบสองท่านที่ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บ่อตกปลาลุงสวิงของเรานะครับยังมีใหญ่ๆให้ตึงมืออยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ๆน้าๆท่านใดที่อยากตึงมือนะครับมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้จะไซส์ขนาดไหน น่าจะอีกพักนึงนะครับ แอดมินก็อยากเห็นหน้านะครับว่า สัก กี่โลนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เพราะว่าสถิติบ่อตอนนี้นะครับ สิบสี่โลหกนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่มีใครทำลายสิบสี่โลหก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้จะเท่าไหร่เอ่ย ครับเข้าเข้าแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เข้าแล้ว พี่บางนี้เลยบางนี้เลย เอาเอาลากไอ้นี่เข้ามานั่นแหละที่ต้องเออเข้าเข้าลิงนะครับ ครับนี่ครับ สิบโลขึ้นนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าสิบโลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว อ่าครับผม action หน่อย เอาโอเคครับโอ้เนี่ยครับเอาขึ้นมาแล้วนะครับสิบโลขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไซส์นี้แน่นอนนะครับ แต่ทั้งบ่อมีสถิติอยู่สิบสี่โลหกนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะ สิบโลกว่าๆนะครับ โอเคนะครับครับปลาปลาวาฬขึ้นหนึ่งตัวนะครับ ครับตอนนี้นะครับ ลูกค้าเอาขึ้นมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ แฟนเพจที่รับชมนะครับสี่สิบห้าท่านนะครับ บ่อตกปลาลุงสวิงนะครับของเรานะครับ ยังมีปลาให้ตึงมือเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ครับวันนี้บรรยากาศนะครับ อากาศเปิดนะครับ มีปลาใหญ่เข้าแล้วหนึ่งตัวนะครับปลาวาฬเข้าแล้วหนึ่งตัว สิบโลกว่านะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นว่า มันจะสิบโลเท่าไหร่นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ แฟนเพจที่รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
มึงว่าเล็กไหนไอ้บอส ชิบหาย
ทีมงานตึงเปรี๊ยะ
ฝีมือคุณลุงนะครับ ถึงสิบไม่ได้ลุง
กว่า
กว่าได้
ตัวนี้กว่า
แล้วก็มีสวายจิ๋ว
หัวโต ไหวแว้น
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว้นใส่แว้น
มาเตะ มาเตะไปตามเนี่ยไปตามหาอยู่
ไปไป